หน่อไม้ต้มครับพี่น้อง
ต้มก็มีดิบก็มี
ครับหน่อไม้ต้มหน่อไม้ดิบหอยเชอรี่น้ำผึ้งครับ
โกะก็มี ไก่เก้าบาท
แม่ค้าเฮ็ดหยังกันนะ
ห้าตีนจะลอ
ดับแมงจะรอขายเนาะเอาเนี่ยร้อยห้าสิบบาท
น่าขี้เลี้ยงดอก
พักขนาดพี่น้องอาหารมันนี้นะสดๆเลยครับทั้งหน่อไม้ทั้งแมงกิโลครับ อ่าพี่น้องเต็มกระสอบเลยแมงกิโลนะพี่น้อง อันนี้กองละร้อยบ่ครับอันนี้ก็ได้
กองห้าสิบ
กองละห้าสิบเนาะเห็ดปวกพี่น้อง
เออ
เห็ดปวกหน่อไม้ไล่ครับ
อืมหน่อไม้ไล่อันนี้
ป้าเมื่อพอดีเนาะไหมคะเนาะหมดพอดีพี่น้องปิดท้ายให้เพื่อนให้แม่ค้าครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดบรรยากาศตลาดนัดของป่า ไทยลาวที่อำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง หกโมงครึ่งครับกับการมาหากินอาหารตามฤดูกาลครับ น้ำโขงขึ้นสูงครับช่วงนี้ครับรถโดยสารก็พาสินค้า จากเมืองหนองบกข้ามมาขายเรื่อยๆพี่น้องสุดยอดเอลีครับพี่น้องร้านนี้ คอยครับมีขายแล้วครับพี่น้อง
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบห้าสี่สิบหก
สวรรค์เป็นกิโลพี่น้องหลายขนาด
สี่สิบแปดสี่สิบ เก้าห้าสิบ เติม เติมเติม
ครับขนาดครับ อ๋อครับพี่น้องแมงกิโลนะ ที่ลึกว่ามันลายครับปีนี้ครับ
สี่ห้า สี่หก
ที่ลึกแล้วแมงกิโลพี่น้อง
แปด สี่เก้า
เต็มกระตาเลยพี่น้องเลย
ห้าสิบ
อันนี้ขายไหนไหมค้านี่ เอาคนนี้ครับ เอาตัวนี้ด้วยครับ
โอ้ยคนนั้นมาเลยสี่สิบกับรถนั่นไงเขาเอามันโคตรไปคนนั้นกันนะยังลบขึ้นมาของเก่า